โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันใน minecraft กันอีกเช่นเคยนะครับผม เป็น minecraft เอาชีวิตรอด อี พี ที่เจ็ดแล้ว ใช่ไหม อี พี ที่แปดแล้วนะครับผม โอเค อี พี ที่แล้ว อี พี ที่เจ็ดเราก็ได้สร้างบ้านไปแล้ว ไม่นะม้า ม้าเจ้าจะไปไหน มานี่ อันนี้ก็จะเป็นม้าของเรานะครับผม ได้จับไว้เวลาเดินทางจะได้สะดวก แต่มันชอบหนีออกไปครับผม โอเค เจ้าอยู่ตรงนี้นะ อย่าไปไหน เราก็ อี พี แล้วเราก็ทำหน้าบ้านกันไปแล้ว วันนี้ผมจะมาทำห้องเก็บของกันไปเลย ทำข้างในก่อนนะครับผม ห้องเก็บของอยู่ตรงไหน ห้องเก็บของแน่นอน เฮ้ย ขวาน ขวานไม่มี sorry sorry ขวาน ขวาน เราต้องการขวานมาก่อน โอเค เราได้ขวานมาแล้ว เก็บของก่อนละกัน โอเค ห้องเก็บของ เราอย่าเอามันไปข้างหลังนี่ ใช่เลย ตรงนี้เลยละกัน ห้องเก็บของ นี่เราเผื่อไว้เยอะๆ เผื่อเราขยายทาง ผ่านเต็มตัวเลยนี่อ่ะ เก็บแร่หน่อย เก็บแร่หน่อย ขอฝากของ ฝากหน่อย หิน ทำไมมันเยอะเต็มตัวไปเลย มันรกตัวมากเลยรู้ไหม โอเค สติ๊กเอาออกมา เราต้องใช้ ไฟ ไฟ แล้วผมจะขุดตรงนี้ไปทำไม ทำเพื่ออะไร โอเค ปึ๊บ การสร้างบ้านของเราก็ไม่ยากเย็น ก็ง่ายมาก โอเค ตรงนี้เลย ทางเข้า โอเค ได้แล้ว ต่อไปก็ขุดข้างในกัน อันนี้ก็จะเป็นห้องโถงหน้าบ้าน ใช่เลย มืดเลย มืดสนิทเลย ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ห้องเก็บของแน่นอนว่ามันต้องกว้างอยู่แล้ว การขุดก็ต้องใช้เวลานานอยู่แล้ว คนรู้ใช่ไหม งั้นผมจะทำการสปีดชีฟไปเลย โอเค ใช่เลย ไปลุยกันเลย โอเค มันช้ามาก แล้วก็ไหนๆเราก็มี diamond อยู่แล้ว เราจัดมาเลย pickaxe diamond เพื่อความเร็วในการขุด แล้วกล่อง craft ผมไปไว้ไหน โอ้ เจอแล้ว โอเค เราจะมาทำกันตรงนี้ ครับไม่ยาก pickaxe โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว ลองไปขุดดูซิมันเร็วไปไหม เราลืมอะไรไปอย่างหนึ่ง ฐานเราไปไหนหมด ขอฐานมาครึ่งหนึ่ง ใช่แล้ว ทุกคนรู้ว่าเราจะทำอะไรกัน เราทำไฟ ใช่ ปึ๊บ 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 โอเค เราทำไฟเสร็จแล้ว ลองดูกันว่ามันจะขุดไวไหม โอ้โห ไวสุดยอด สุดยอดไปเลย ความไวนี่มันอะไรกันนี่ โอเค โอเค ไปลุยกันต่อเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำการ ขุด ห้องเก็บของเป็นที่เรียบร้อย ฝั่งนี้ก็จะลึกเข้าไปสาม แต่ตอนนี้มันเป็นสี่นะ เพราะต้องวางไม้อีก แล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็เวลาจะขยายก็ขยายไปฝั่งนี้ ใช่ ถูกต้อง ต่อไป อันดับต่อไปก็ ผมจะต้องวาง เสา เพื่อค้ำ ตรงนี้ ผมทำ pickaxe มาแล้ว pickaxe เพชร คลิปหน้าผมต้องได้ enchant แน่นอน เพราะตอนนี้มันทำอะไรช้ามาก อุปกรณ์เหล็กผมคิดว่ามันช้าเกินไปแล้ว โอเค ไม่แน่ถ้าคลิปนี้เวลาเหลือเราก็อาจจะทำแค่ ตัว enchant ไม่งั้นก็ไปขุด ไม่ มันต้องคลิปหน้าเลยแหละ ถ้าจะขุดจริงๆ เราต้องไปขุด obsidian มาก่อน แล้วก็ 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 แล้วก็มาทำไอ้นี่แหละ ไอ้ enchant ใช่แล้ว enchant มันใช้เงินเยอะมาก ใช้เยอะประมาณ ใช้เพชรอีก ผมไม่รู้ว่าใช้เพชรแค่หนึ่งเม็ดหรือว่าสองเม็ด ขอผมไปศึกษามาก่อนดีกว่า ผมยังไม่อยากพูดกลัวมันผิดพลาด โอเค ก็วางไม้ไปก่อนนะครับผม โอเค ก็ไม่ ไม่นาน ไม่นาน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ทำการวางไม้ในห้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันดับต่อไปก็แค่ ครับ กล่องมาใส่ ต้องใช้เยอะมากเลยแน่นอน เพราะของเราก็เริ่มมีเยอะแล้ว และอีกอย่างถ้าเราลงเหมืองอีกมันก็ต้องเต็มตัวอีก เดี๋ยวเราต้องไปหลายที่เลย โอเค เราต้องใช้เยอะอยู่ ไม้เราหมดแล้ว เรามีไม้แดงอยู่ ใช่ ไม้แดงมันทำได้ ไม่ใช่ อีกอันหนึ่ง โอเค ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้ โอเค ก็ ต้องทำมาอีกพอสมควร ปั๊บ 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 โอเค ได้มาอีกสิบหกอัน อุ้ย ทำไมมันไปวางแบบนั้นเนี่ย มั่วจัดจัด โอเค สี่ชั้นนะครับผม เสียงเป็นเหี้ยอะไร ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บปึ๊บ โอเค เราต้องใช้อีกหนึ่ง สอง สามอัน สามกล่อง นิดเดียว นิดเดียว สามชั้น หกกล่อง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 โอเค ครบเป็นที่เรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เราจะย้ายของ อี พี นี้เลยเลยมีไหม หรือว่าไปย้าย ผมว่ามันต้องใช้เวลานานแน่เลย งั้นผม ไป ย้ายนอกรอบดีกว่า เดี๋ยวเรามาทำข้างในบ้านกันดีกว่า ปึ๊บ ก็ทำข้างในบ้าน สุดท้ายก็ต้องย้ายของอยู่ดี เออ พวกอุปกรณ์ พวกของ แต่งวงแต่งบ้านไว้ตรงนี้ เอ่อ กล่องหิน กล่องหินรวมเลย ปั๊บปั๊บ ไม้ ไม้เก็บไว้ข้างบนก่อน ก่อนไม้ แร่ แร่ แร่ไว้ฝั่งนี้ มอนเตอร์ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เรา ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ของเรา ล้นมาก โดยเฉพาะหิน โอเค ก็ เรามาแต่งตรงนี้ก่อน ผมขุดตรงนี้ออกก่อน ปึ๊บ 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 ตรงนี้ก็ไม่เยอะ ทางลงเหมืองเราจะเอาไงดี ผมคิดว่า ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ไม่เป็นไร ปึ๊บ ก็ตรงนี้ก็เป็นผนังบ้าน เราขุดแบบนี้ก็คือว่าหินเราเยอะมาก เอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างเนี่ย เอาหินเนี่ย ทำอุปกรณ์ก็ไม่ได้ มันขุดช้าช้า อุปกรณ์ขั้นกระจอกมาก ผมว่าโอ้ประโยชน์มันก็ แค่ใช้เป็นหินแค่นั้นแหละ ใช้เป็นหิน ใช้เป็นหินอะไรนะ สร้างอะไรต่างๆ สร้างพวกห้องพวกของอะไรพวกนี้แหละ ก็น่าจะมีแค่นี้แล้วแหละ ในตอนนี้นะ ผมไม่รู้ในอนาคตมันจะคราฟอะไรได้อีกไหม แต่นี่เราหมดแล้วเหรอ ไว้ไหนนะงงแล้วเนี่ย ต้องไป ติดรูปแล้วเนี่ย อุ้ยไม้โอ๊กก็หมด อุ้ย งั้นไม่เป็นไร งั้น ไว้ทำนอกรอบดีกว่า เดี๋ยวผมมาทำนอกรอบดีกว่า เอ่อ กองห้องเก็บของ ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมย้ายของมาใส่อะไรมาใส่ แต่พวกฟาร์มพวกอะไรผมจะไว้ตรงนู้น ใช่เลย ไว้ตรงนู้น โอเค ใช่ใช่ใช่ คลิปนี้ก็เวลาก็ผ่านมาสมควร ผมก็อัดคลิปมาจนดึก ใช่ ผมอัดคลิปมาจนดึก งั้นก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าครับผม วันนี้ ก็ขอบคุณมากผู้คนที่ติดตาม ผู้คนที่กดไลค์ ผู้คนที่ คอยอ่านคอมเมนต์และก็ตอบนะครับผม ผมดีใจมากที่เป็นกำลังใจให้ผม ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับที่ดูมาจนจบ บ๊ายบาย